ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง สังกัดสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยนายทวีสุรบาล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังในขณะนั้น เป็นผู้ประสานงานกับทางจังหวัดตรังและกรมปศุสัตว์ในการจัดตั้งศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง โดยใช้พื้นที่ของกรมป่าไม้ในเขตพื้นที่หมู่สี่ ตำบลวังคีรี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ใช้งบประมาณวงเงิน ยี่สิบสอง ล้านบาท ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง มีพื้นที่ครอบครองทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ราบเชิงเขา มีเนินดินสลับกับภูเขา แบ่งเป็นพื้นที่แปลงพืชอาหารสัตว์ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ พื้นที่ป่าไม้ ภูเขา และลำห้วย ห้าร้อยเก้าสิบแปด ไร่ พื้นที่อาคารโรงเรือนและถนน ห้าสิบ ไร่ อ่างเก็บน้ำ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ วิสัยทัศน์ของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง เป็นองค์กรหลักในการอนุรักษ์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านการผลิตสัตว์ของประเทศ เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการปศุสัตว์ไทย สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง มีภารกิจในการศึกษาวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตสัตว์ เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ผลิตโคพื้นเมืองที่มีคุณภาพดี ลักษณะดี เพื่อกระจายพันธุ์ชั้นดีไปสู่เกษตรกรในรูปแบบฟาร์มเครือข่ายของกรมปศุสัตว์ ส่งเสริมพัฒนาอาชีพด้านการปศุสัตว์ให้มีความเข้มแข็ง จนก่อให้เกิดความมั่นคงของเกษตรกร กล่าวได้ว่า ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง เป็นศูนย์กลางในการบริการด้านวิชาการด้านปศุสัตว์แก่เกษตรกร นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนผู้ที่สนใจทั่วไป ตั้งแต่งานวิจัยและพัฒนาด้านพันธุ์สัตว์ อาหารสัตว์ และการจัดการฟาร์ม ตลอดจนการบริหารงาน ตามหลักองค์กรที่มีมาตรฐานตามหลักสากล ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ กรมปศุสัตว์ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนด้านภารกิจต่างๆ ออกเป็นสี่ด้าน หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง ปฏิบัติราชการจนมีความสำเร็จ มีความเป็นเลิศของหน่วยงานในสังกัดสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ ในด้านคุณภาพในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สอง ด้านการผลิตโคเนื้อพันธุ์พื้นเมืองภาคใต้หรือโคชน ให้มีความโดดเด่นในด้านโคพื้นเมืองที่มีลักษณะดี ตรงกับความต้องการของเกษตรกร ที่มีคุณภาพได้มาตรฐานของกรมปศุสัตว์ สาม ด้านการผลิตพืชอาหารสัตว์ โดยการใช้เครื่องจักรและใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ความมั่นคงทางด้านความรู้ องค์ความรู้ในการผลิตพืชอาหารสัตว์ สี่ ด้านสุขภาพสัตว์ โดยมีการบริหารจัดการควบคุมและป้องกัน ตามหลักมาตรฐานฟาร์มสากลของกรมปศุสัตว์ ได้มีการวิจัยและพัฒนาด้านการบริหารจัดการในด้านสุขภาพสัตว์ ห้า เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง คือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผลิตแพะพันธุ์แบล็คเบงกอล ซึ่งเป็นการสนองงานตามพระราชดำริในด้านปศุสัตว์ ซึ่งเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรสามารถสร้างอาชีพ ตลอดจนสร้างโอกาสให้เกษตรกรเข้าถึงพันธุ์แพะที่มีคุณภาพดี เหมาะสมในการทำพันธุ์ เพื่อประโยชน์ที่ยั่งยืนของเกษตรกร จากการดำเนินงานที่มุ่งมั่น ปฏิบัติราชการจนมีความประสบความสำเร็จ มีความเป็นเลิศในด้านคุณภาพการบริการ การบริหารการจัดการ ทำให้ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ตรัง เป็นหน่วยงานที่มีคุณภาพของสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นแรงผลักดัน ให้ดำเนินงานเคียงข้างเกษตรกร พัฒนางานปศุสัตว์ พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพสืบต่อไป